ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ 5-30%เลยนั่นเอง แถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกเลยมาชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกิดอีเคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวของอาวุธลับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในเกมเนาะเป็นระดับพิเศษนะครับก็คือยันยมบาลใช่ไหมแต่ว่าถ้าในเรื่องอนิเมะถังซานเนี่ยเขาจะเรียกว่าเทียบเชิญยมบาลเนาะเป็นไอเทมระดับเทพชิ้นแรกใช่ไหมที่พระเอกสร้างขึ้นมาแล้วใช้จัดการอาจารย์ของอีกโรงเรียนหนึ่งที่เลเวล50 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วต้องบอกก่อนว่าแบบ ยิงทีเดียวตัวสลายไปเลยนะครับไอตัวอาวุธลับชิ้นนี้ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันแล้วก็ในเกมเนี่ยเอาตรงๆนะสำหรับผมที่ผมดูมาแล้วมันเป็นไอเทมอีกหนึ่งชิ้นที่ค่อนข้างดีมากๆแต่ว่าถ้าจะเอามา PVP เนี่ย อาจจะสู้ตัวของน้ำตากวนอิมไม่ได้แต่ว่าเพราะว่าน้ำตากวนอิมมันมีอมตะไงแต่ว่าไอเทมชิ้นเนี้ย มันจะเป็นคล้ายๆกับตัวของดอกบัวพุทธพิโรธถังนะครับ แต่มันดีกว่าผมมองว่าแล้วกันเนาะไอเทมชิ้นนี้เป็นแบบสายฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็หักล้างพลังงานของอีกฝ่าย คือมันจะเป็นทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดนลดเกจกายแท้วิญญาณยุทธ สังเกตว่ามันจะคล้ายๆกับตัวของดอกบัวพุทธพิโรธเลยที่มันจะมี skill ที่ยิงแล้วศัตรูเนี่ยจะลดเกจวิญญาณยุทธตั้งแต่เริ่มต้นเลย 50 เกจ2คนก็คือตัวหน้าแล้วก็ตัวหลังใช่ไหมแต่ว่าไอเทมตัวเนี้ยนะครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เอฟเฟกออกศึกนะครับก็คือเอฟเฟกที่ใช้งานนั่นแหละเนาะเป็นตัวข้างบนเอฟเฟก support ก็คือตัวข้างล่างใช่ไหมหลักๆเลยเนี่ยเมื่อเริ่มทุก turn เลขคี่นะครับจะสร้าง damage 180% นะครับให้กับศัตรูทั้งทีมศัตรูที่เหลือรอดชีวิต 1 คนเนี่ยจะเพิ่ม damage skill ครั้งนี้ 10% เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าศัตรูที่เหลือ 6 คนใช่ไหมเริ่มต้นมาเนี่ยตูมเข้าไปแม่งบวก damage อีก 60% เป็นอาวุธที่ค่อนข้างแรงมากๆแรงแบบแรงมากๆจริงๆนะครับแล้วก็โจมตีทั้งหมดเนี่ยสร้าง damage 180% เนี่ยถือว่าแรงที่สุดในเกมเรามั้งในตอนนี้นะในตอนนี้แล้วก็ ถ้าเป็นเลเวล2เนี่ยก็คือ2ดาวนะครับก็คือตัวคูณ damage ของ skill นี้เพิ่มขึ้นอีก 10% ก็คือตัวคูณ damage จาก 10% กลายเป็น 20% เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าอีกฝ่ายเหลืออยู่6คน damage กลายเป็น 120% มันจะเป็นอาวุธที่โจมตีหมู่ที่แรงชิบหายเลยนะครับแค่2ดาวเนี่ยแรงมากแล้วก็ถ้าอัปเกรดเป็น3ดาวนะครับก็คือ skill นี้จะเสริม True Damage นะครับที่เท่ากับ 10% จากเลือดเป้าหมาย ให้กับเป้าหมายทั้งหมดพร้อมกับสร้าง damage ครั้งนี้ไม่เกิน 1,000% ของ damage ของอาวุธลับนั่นเองเนาะมันก็จะไปเหมือนกับพวกดอกบัวพุทธพิโรธถังใช่ไหมที่สร้าง damage จากเลือดสูงสุดจากอีกฝ่าย 15% ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยแค่ 10% แต่ต้องบอกก่อนว่าผมมองว่า damage ของ skill มันอ่ะ อาจจะแรงกว่าตัวอื่นจากตัวคูณตรงนี้เว้ย ประมาณนั้นเพราะว่า damage ทั้งทีม 180% บวกกับอีก 120% น่ะกลายเป็น 300% น่ะคือมันแรงกว่าอาวุธลับโจมตี2เป้าหมายที่เป็นพวกอันนี้อีกนะเนี่ย ไอเนี้ยสร้าง damage แค่ 150% นะ คือแบบโหทั้งทีม 300% คือแรงมากแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนอัปเกรดเป็น6ดาวก็คือ1ดาวแดงใช่ไหม1ดาวแดงเนี่ยก็คือเลเวล6นะครับก็คือก่อนที่จะสร้าง damage เนี่ย จาก skill นี้ในทุกครั้งนะครับจะเพิ่มไล่ล่าวิญญาณ1ชั้นให้กับเป้าหมายทั้งหมดนะครับไล่ล่าวิญญาณเนี่ยทุกครั้งที่ลงมือนะครับค่าวิญญาณยุทธที่ได้รับจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ damage ลดลง 30% damage อาวุธลับที่ได้รับเพิ่มขึ้น 30% หลังลงมือเนี่ยจะลด 1 ชั้นสามารถทับซ้อนได้ เอาง่ายๆเลย ถ้าเราอัปเกรดอาวุธมาจนถึง 1 ดาวแดงเนี่ย เรายิงใส่ศัตรูเนี่ย ก่อนที่จะยิงนะ มันจะสร้างตัวของ debuff ไล่ล่าวิญญาณเนาะ ก็คืออีกฝ่ายจะโดน damage จากอาวุธลับแรงขึ้น 30% damage ที่ทำได้ลดลง 30% แถมสมมุติเราโจมตีปุ๊บเนี่ย ปกติมันจะได้ค่าวิญญาณยุทธ50 หน่วยใช่ไหม มันจะลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ 25 หน่วย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไอเทมที่เอามาไว้ยื้อให้ศัตรูแบบไม่สามารถใช้กายแท้วิญญาณยุทธได้เร็วอะเอาง่ายๆ เพราะว่าเริ่มต้นมาถ้าเป็นตัวละครพิเศษมันสามารถกายแท้วิญญาณยุทธได้ปึงใช่ไหมแล้วก็เกรดวิญญาณยุทธจากอยู่ 100 ถ้าสมมุติ โดนบัวพุทธพิโรธถังยิงเข้าไปตู้มใช่ไหมมันจะลดลง 50 มันจะสามารถแปลงร่างได้แค่1 turn จากปกติทุก turn มันจะลดแค่ 50 ใช่ไหม มันก็จะลด 50 ปุ๊บมันจะหมดเลย แต่ตัวเนี้ย สมมติอีกฝ่ายแบบคืนร่างธรรมดาแล้วปกติจะตี ได้เกรดกายแท้ 50 ใช่ไหมกลายเป็นได้แค่ 25 เว้ย ประมาณนี้ ถ้าอัปเกรดมาถึงตัวของระดับ 10 ดาวก็คือ 5 ดาวแดง มันจะปลดล็อกเอฟเฟกต์อีกก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะเพิ่มดับชีวิต 2 ขั้นให้ศัตรูที่พลังโจมตีสูงสุดนะครับ ทำให้วิญญาจารย์ฝ่ายเราที่มีพลังโจมตีต่ำสุดได้รับค่าวิญญาณยุทธ50 แต้มศัตรูที่ได้รับดับชีวิตนะครับจะสูญค่าวิญญาณยุทธ50 แต้ม ทันทีเลยนะครับแล้วก็ดับชีวิตเนี่ยก็คือจะลด damage ลดลง 40% นะครับ damage อาวุธลับที่ได้รับเพิ่มขึ้น 40% นะครับหลังลงมือนะครับจะลด 1 ขั้นสามารถทับซ้อนได้เอาง่ายๆเลยคือมันเป็นอีกระดับหนึ่งของ skill ตัวนี้ ตัวของไล่ล่าวิญญาณเนี่ยจะโดนทุกคนในทีมของอีกฝ่ายเลยใช่ไหมแต่ว่า skill ตัวของดับชีวิตเนี่ยจะโดนเฉพาะตัวละครที่พลังโจมตีเยอะสุด แล้วมันจะลดวิญญาณยุทธด้วย damage ลดลง 40% ด้วยแล้วก็โดน damage อาวุธลับเพิ่มขึ้น 40% ด้วยนั่นเองนะประมาณนี้แล้วก็ถ้าอัพมาเป็น 12 ดาวก็คือ 2 ดาวเพชรเนาะมันก็จะทำให้ทีมเราทั้งทีมเนี่ยลด damage ลง 10% ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าอัปเกรดมาถึงเลเวล 15 ก็คือ 5 ดาวเพชรเนี่ยนะครับก็จะทำให้ skill นี้ไม่สามารถล้างได้นั่นเองคือจะอยู่อย่างนั้นเลยไม่สามารถล้างได้มันจะมีบางตัวละครที่สามารถล้าง debuff ได้ใช่ไหมแต่ว่า skill เนี้ยถ้าอัปเกรดมาถึงเลเวล 15 5 ดาวเพชรไม่สามารถล้างได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเอาตรงๆนะอัปเกรดมาถึงประมาณสัก เลเวล 6 ก็คือ 1 ดาวแดงเนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้ว เล่นได้แล้วผมว่าดีแล้วถ้าจะเอาตึงๆหน่อยก็ 2 ดาวเพชรแต่ว่าเอ้ย5ดาวแดง 5 ดาวแดงอันนี้ 1 ดาวแดงอันนี้ 5 ดาวแดงนะก็จะสุดๆแล้วแต่ผมมองว่าสำหรับผมอ่ะ อันนี้ในมุมมองผมเนาะที่มีกับการเปิดกาชาอาวุธลับเนี่ย ผมมองว่าทุกรอบเลยอาวุธลับเนี่ยเราสามารถกลับมาเปิดชิ้นเก่าได้เสมอเลยแล้ว ส่วนตัวผมมองว่าอาวุธลับระดับสีส้มเนี่ยมันมีสักประมาณ7ชิ้นมั้งแล้วก็สีแดงประมาณ 4-5 ชิ้นน่ะ แล้วก็สีทองอีกเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่าผมจะข้ามตัวของอาวุธลับส้มเนี่ยอาจจะไปเปิดอาวุธแดงเลยซึ่งอาวุธแดงเนี่ยผมอาจจะเปิดแค่สักประมาณ1ดาวแดงเพื่อเล่นแค่นั้นแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับผมนะผมมองว่าถ้าใครพอมีงบประมาณสัก300บาทเนี่ย ควรจะซื้อ Battle Pass ไว้เพราะว่าตัวของกิจกรรมตัวนี้ มันจะต้องใช้อาวุธลับในการเล่นซึ่ง ตัวละครเราเนี่ยแทบจะไม่มีผลเลยในการใช้ในการตีมอนส่วนใหญ่มันจะเป็น buff ของอาวุธลับแล้วก็ตัวของอาวุธลับที่เราเอาไว้ใส่อ่ะมันจะมีผลมากๆแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวของอาวุธลับเนี่ย ถ้าเป็นอาวุธลับในกิจกรรมก็คือปัจจุบันเป็นเทียบเชิญยมบาลใช่ไหมมันจะสามารถเอาใส่ได้3ชิ้นเลย เพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าสำหรับผมผมก็เลยมองว่าอย่างน้อย Battle Pass เนี่ย ควรต้องซื้อไว้นะครับ โอเค อันนี้ผมซื้อไว้เลย แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับซื้อเก็บไว้30ชิ้นปุ๊บตอนนี้ผมมี360แล้วนะแล้วผมยังไม่เปิดของชิ้นไหนด้วย แล้วก็ผมก็จะไป เปิดเอาจากตรงนี้ นี่60ชิ้นปุ๊บอันนี้คือจบแล้วสำหรับผมนะ เราก็ไปที่อาวุธลับ นี่เรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตมันจะมีพวกกิจกรรมที่ จะให้เราแบบเก็บเศษอยู่เริ่มต้นมามันจะมีถ้าเราซื้อ Battle Pass แล้วก็เล่นกิจกรรมเนี่ยมันจะได้สักประมาณ2ดาวประมาณนี้ก็เป็นถือว่าเป็นไอเทมที่แรงนะ2ดาวสร้าง damage แบบ 300% ใส่ศัตรูอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าสำหรับผมแค่นี้พอแล้วแต่ว่าสำหรับใครที่อยากเล่นแล้วผ่านด่านง่ายๆผมมองว่า1ดาวแดงกับ5ดาวแดงเนี่ยโอเคอยู่1ดาวแดงอาจจะเติมเงินสักประมาณ 2,000 3,000 เพราะว่าอาวุธลับเนี่ยมันเปิด ไม่ค่อยเปลืองเท่าตัวละครนะผมมองว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าการการันตี มันจะการันตีอาวุธแน่นอนเลย ประมาณนี้แล้วมันก็จะแบบการันตีอาวุธชิ้นนั้นเลยเหมือนมันไม่หลุดเลทไปอันอื่นนะมันจะการันตีแค่นี้เลยประมาณนั้นแล้วก็การเปิดทุกรอบเนี่ยมันจะได้เศษด้วยมันไม่ใช่ได้แค่ไอเทมนะได้เศษด้วยเพราะฉะนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะไม่เปลืองเท่าตัวของ ตัวละครนั่นเองนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้น เผื่อใครที่แบบว่า กำลังลังเลว่าจะเปิดดีหรือเปล่าผมมองว่าเป็นไอเทมที่น่าจะแรงที่สุดในตอนนี้แล้วก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันถ้าใครอยากจะทำเนี่ย1ดาวแดง5ดาวแดงเนี่ยโอเคเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครประหยัดหน่อยก็ซื้อแค่ Battle Pass แล้วก็ ไปรออาวุธแดงทีเดียว เพราะว่าอาวุธแดงเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงกว่าเยอะพอสมควรเลย แล้วก็มันจะมีพวก item support ด้วยนะ ที่แบบว่าเป็นสายโต้กลับอะไรประมาณนี้แบบเป็นสายที่เริ่มใน turn 2ฮะประมาณนั้น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของทองมั้งหรือไม่ก็ของแดงนี่แหละนะครับนะหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้น item ในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นอาวุธลับเนี่ยผมจะข้ามแล้วไปเปิดสีแดงเลยแต่ว่าถ้าเป็นตัวละครเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะเปิดปู่กระบี่แค่นั้นแล้วก็ปีปีตงเนี่ยน่าสนใจทำให้มันถึง1ดาวแดงนะ ถ้าอยากเอามาเล่นเลย1ดาวแดงเนี่ยคือจะเก่งมากๆแต่หลักๆเลยผมมองว่าผมดองรอถังอูถงดีกว่า <laughs> ประมาณนั้นเพราะว่าถังอูถงเนี่ยเป็นตัวละครที่โจมตีแล้วใช้ skill ulti ใช่ไหมครับมันจะติด cooldown 3 turn แต่ว่าถ้ามี mana เนี่ยเขาก็จะใช้เลยแบบไม่สนใจว่าติด cooldown อยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่ burst skill ได้ทุก turn นั่นเองนะสำหรับถังอูถงเพราะฉะนั้น รอตัวนี้เอามาใช้คู่กับถังอูถงก็ได้เพราะว่ามันจะได้วิญญาณตัวของเกต mana ด้วย4แต้มเมื่อใช้ skill ใช่ไหมอ่ะก็หลักๆคืออยากเปิดอยู่นั่นแหละแต่ว่าใบกาชามันมีจำกัดไงก็เลยแบบเล่นแบบชิลๆดีกว่านะครับเล่นไปเรื่อยๆเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ ตัวละครสีส้มมี6ตัวสีแดงมี6ตัวสีทองมี5ตัวใช่ไหมแล้วเหมือน spoil อันนี้ไม่ฝัก confirm นะ เหมือน spoil มันจะมีตัวละครระดับสีฟ้าเข้ามา สีฟ้ากรอบเพชรแล้วก็ระดับสีแดงกรอบเพชรอีกทีนึงอ่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติตัวละครมันจะอัปเกรดทุกๆ6ตัวใช่ไหมส้มพิเศษ6ตัวแดงพิเศษ6ตัวถ้าทองพิเศษ6ตัวปุ๊บต่อไปเป็นฟ้าพิเศษกรอบเพชรเนี่ย อีก6ตัวเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราก็แค่เปิดไปเปิดตัวละครที่มันเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆดีกว่าอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็มันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันก็ไล่ดาวตั้งแต่สีเหลืองสีแดงแล้วก็ระดับเพชรใช่ไหมครับนะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่ confirm นะว่ามันจะมีระดับพิเศษตัวสีต่อไปจากทองหรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เอาตรงๆตัวละครระดับพิเศษสีทอง6ปีกกับปีปิตงเนี่ย skill turn หนึ่งมัน skill turn ละ4รอบเลยนะ <laughs> มัน skill ตัวเดียวแม่ง4รอบเลยนะแต่ละตัวนะเพราะฉะนั้นแม่งแบบ skill เอา skill เอาเนี่ยเหนือกว่านั้นเนี่ยผมคิดไม่ออกเลยว่าจะขนาดไหนแล้วก็ผีปีตงนี้คือร่างเทพนี้แม่งสะท้อน damage ได้เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเผลอๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเปิดตัวทองทีเดียวเลยดีกว่าก็ยังดีนะครับก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์สวัสดีครับ